สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันก็จะมาพูดถึงเรื่องของอาหารกระป๋องและน้ำมันค่ะ อาหารกระป๋องเป็นอาหารสำเร็จรูปที่สามารถเก็บตุนไว้ได้นานนะคะ และเป็นอาหารที่สะดวกต่อการรับประทาน ส่วนน้ำมันนะคะ เป็นส่วนประกอบที่สำคัญต่อการประกอบอาหาร ดังนั้นวันนี้ดิฉันก็เลยจะมาพูดถึงการเลือกซื้ออาหารกระป๋องและน้ำมันค่ะ เพราะว่าการเลือกซื้ออาหารกระป๋องและน้ำมันเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญ ดิฉันก็จะมาพูดถึงเรื่องของการเลือกซื้ออาหารกระป๋องและน้ำมันค่ะ ก่อนอื่นเราไปพูดถึงเรื่องอาหารกระป๋องก่อนนะคะ สิ่งที่สำคัญของการเลือกซื้ออาหารกระป๋องก็คือ หนึ่ง เราต้องดูลักษณะของกระป๋อง ดูวันที่ผลิตและวันหมดอายุ ฉลากที่ได้มาตรฐานนะคะ ลักษณะของกระป๋องนะคะ จะไม่มีรอยบิดรอยเบี้ยว หรือรอยบุบเปลี่ยนไปจากเดิมนะคะ และไม่มีรอยสนิมตรงข้างๆขอบของกระป๋องค่ะ วันที่ผลิตและวันหมดอายุนะคะ วันที่ผลิตนะคะ เราควรเลือกซื้ออาหารกระป๋องเนี่ยเป็นวันที่ผลิตที่มันสดใหม่นะคะ เพราะว่าอาหารกระป๋องเนี่ยเป็นสิ่งที่กักตุนได้นานมากนะคะ เราจึงต้องเลือกซื้ออาหารที่ผลิตใหม่ๆเลยอะค่ะ ส่วนเรื่องของฉลากที่ได้มาตรฐานชัดเจนนะคะ ทั้งข้อมูลของส่วนผสมและแหล่งผลิตมาตรฐานรองรับต่างๆ ต้องแสดงบนฉลากชัดเจน และฉลากที่ได้มาตรฐานชัดเจนนะคะ ก็คือทั้งข้อมูลของส่วนผสมเนี่ยแหล่งผลิตมาตรฐานรับรองต่างๆ ต้องชัดเจนและอ่านได้ครบถ้วนหมดเลยนะคะ ส่วนต่อไปเราจะมาพูดถึงเรื่องของน้ำมันนะคะ หนึ่ง ต้องไม่ใส่มากเกินไป เพราะอาจจะเกิดจากการฟอกสีทำให้หมดคุณค่าทางอาหารค่ะ สอง ก็คือนะคะ ก้นขวดต้องไม่มีสิ่งแปลกปลอมนะคะ อย่างเช่นตะกอนค่ะ สาม ดูที่ราคานะคะ ราคาน้ำมันเนี่ย จริงๆเราอาจจะไม่ได้พูดที่ว่าน้ำมันต้องราคาแพงเสมอไปนะคะ ราคาแพงไม่จำเป็นว่าน้ำมันถึงจะดีเสมอไปค่ะ สี่นะคะ ตรวจสอบฉลากค่ะ ตรวจสอบฉลากก็คือตรวจสอบฉลากให้ครบถ้วนนั่นเองค่ะ ห้า ไม่ควรใช้น้ำมันที่มีกรดอิ่มตัวสูงนะคะ เพราะว่าจะไม่ดีต่อสุขภาพค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอลาไปก่อน ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
รู้ไหมว่าเธอน่ารักตอนเมาทารารักเบาเบาแต่ไม่ตกหลุมรักคนเมาไม่เอาหรอก